วันนี้แสบลองทำหมกลาบปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวิธีทำจะเป็นแบบไหนที่คิดอยู่ในหัวไม่รู้ว่าออกมาจะอร่อยหรือเปล่า
สิ่ง
แสบใช้เป็นพริกแกงตามด้วยไข่กระชาย ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลาและน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ทุกคน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นใบมะกรูดนะคะ หั่นซอยและเป็นใบฉีกๆลงไป หลังจากนั้นแสบก็ขยำขยำเลยจ้าให้ส่วนผสมเข้ากันขอเติมกะทิลงไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทำนี่เป็นสิ่งที่คิดอยู่ในหัวนะคะ หลังจากนั้นแสบจะใส่เป็นผงลาบ1ซองเลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นเมนูที่อยากลองทำและอยากกินมาก ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนนี่หอมมากเลย หลังจากนั้นแสบก็จะใส่เป็นหน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยเนื้อปลาแซลมอนนะคะ เป็นเศษปลาแซลมอนที่แสบมีอยู่ในร้านนะคะ เป็นช่วงคอช่วงท้องนะคะ ทุกคนนี่เป็นการพลิกแพลงเมนูนะคะ แสบอยากกินเพราะว่าทอดกินบ่อยมากเลยทุกคน หลังจากนั้นขอเติมเป็นผงรสดีลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อชูรสชาติของอาหาร หลังจากนั้นขยำขยำเลยจ้า หอมมากๆเลยนะคะ ทุกคน ขอใส่เป็นพริกลูกโดดนะจ๊ะ และตามด้วยใบโหระพา หลังจากนั้นคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็นำใส่ภาชนะเพื่อทำการนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติและรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ทุกคน แสบเพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นนี่เลย รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นแสบก็จะนำใส่ซึ้งเพื่อเตรียมการนึ่งได้เลยจ้า รูปร่างก็พอใช้ได้อยู่นะคะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 15 นาทีก็จะได้ตามนี้เลยจ้า สำหรับหมกลาบแซลมอนนะคะ สิ่งที่คิดและอยากกินนะคะ ทุกคน ลองทำดูนะคะ นี่เป็นอันใช้ได้นะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองชิมนะคะ สำหรับเมนูนี้แสบทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคน ยั่วๆเลยจ้า น่าทานมาก
หอมมากเลยทุกคน หลังจากที่แสบทำหมกลาบปลาแซลมอนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองชิมให้ดู เพราะว่าแซลมอนที่แสบใช้เป็นเศษปลาแซลมอนเป็นช่วงท้องอะไรเงี้ย แสบเลยลองคิดเมนูดูนะคะ อยากกินอะไรที่มันแปลกๆนะทุกคน ก็เลยได้เมนูนี้ขึ้นมา หมกลาบแซลมอนนะคะ นี่หอมกลิ่นผงลาบมากๆเลยทุกคน ทานกับข้าวอร่อย อร่อยทุกคน ได้กลิ่นผงลาบ และคล้ายๆหมกที่ทำแบบทั่วๆไป หมกหน่อไม้หมกอะไรเงี้ย หอมเครื่องสมุนไพรมากเลยทุกคน ทอดเบื่อแล้ว ก็เลยลองนึกดัดแปลงดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับเศษปลาแซลมอนที่แสบมีอยู่ในร้านนะคะ อร่อยมากๆ กินกับลูกโดดเข้ากันเลยทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูนี้ แสบอยากให้ทุกคนลอง ทำทานดูว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปแม่แสบแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ